แต่จริงๆแล้วไม่เคยซื้อเสื้อแพงเป็นตัวละล้านห้าขนาดนั้น คือคือเราไปปั่นกับพ่อค้าเล่นๆเงินก็เงินผมนะ ถึงผมจะซื้อล้านห้าจริงๆอะก็เงินผมตัดออกไปฮะ
แล้วนางก็ไม่ยอมโทรมาบอกด้วยนะว่าเกิดอะไรขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วแค่แค่คำว่าแบบถึงจะแบบแสนห้ามันใส่ศูนย์เกินวะ
อือหือ
เราก็จะช็อกแล้วนะ
อ๋อไม่รู้เอาเล็กคิดว่าแสนห้า จริงๆมันไม่ถึงนะบอกว่าตรงนี้เลยเสื้อมันราคาแค่สี่พันห้าเขาลดให้เจ็ดพันห้าในงานแบบ มันไม่ใช่เสื้อทัวร์อะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วที่ซื้อไม่ได้ซื้อแพงไม่เคย แจงรู้นอกจากว่าซื้อในจำนวนหลาย
แจงรู้อะไรแจงไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลย
นะ ซื้อซื้อในจำนวนเยอะๆแล้วมันเป็นเป็นราคาสูงเองอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วไม่เคยซื้อเสื้อแพงเป็นตัวละล้านห้าขนาดนั้น คือคือเราไปปั่นกับพ่อค้าเล่นๆปั่นเนี่ยหมายความว่าเราไม่ได้
ใส่ยอดเกินเงี้ยเหรอ
ใส่ยอดแค่ให้น้องแค่ให้น้องขายเสื้อมันยิ้มแค่นั้นเองไม่ได้ตั้งใจมาปั่นให้เป็นประเด็นอะไรเลย แล้วทีเนี้ย คนที่ดูเนี่ย แจงเขาไลฟ์สดพอดีในโรงพยาบาลคน ไอ้พวกนั้นก็ขี้ฟ้องแล้วด้วย ถ้าเคยไปบอกพี่แจ๊ดเสื้อตัวล้านห้าแล้วเขาก็คงนี่นี่กันมาแหละแต่แจงอะรู้ว่าเราไม่ซื้อขนาดนั้นหรอก
ไม่ตอนนั้นน่ะไม่รู้ตอนนั้นน่ะคิดว่ายังไงต้องมีแสนห้าแน่ๆ
รู้ไหม เออ
แต่ใส่ศูนย์ผิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วนางไม่บอกก็มีคนไดเรกมาเต็มเลยแล้วเราก็เลยกดเข้าไปดูแล้วเชื่อไหมตอนนั้นน่ะป่วยก็ป่วยนะแต่ก็แบบ กูตายไม่ได้แล้ว คิดในใจแค่ว่า
โมโหก็โมโห
กูตายไม่ได้แล้วตอนนี้ต้องออกไปจัดการให้ได้แล้วนางก็ไม่ยอมโทรมาบอกด้วยนะว่าเกิดอะไรขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วแค่แค่คำว่าแบบถึงจะแบบแสนห้ามันใส่ศูนย์เกินวะ
อือหือ
เราก็จะช็อกแล้วนะ
อ๋อไม่รู้เอาเล็กคิดว่าแสนห้าเหรอ
แต่ห้าก็แพงแต่ห้าก็แพงอยู่นะ
เออ ใช่
อ๋อ
ก่อนหน้านี้มันเคยมากสุดเท่าไหร่พี่แจ๊ค
อุ้ย อย่าพูดเลยตัวเลขอ่ะ
ไม่ต้องพูด
เดี๋ยวคนเดี๋ยวคนเขาเดี๋ยวคนเขาจะเกลียดเอาไม่ใช่อะไรหรอก คือไม่หยุดน่ะไม่หยุด
มันชอบไงนี่ในห้องเป็นโรงเกลือหมดแล้วนะตอนนั้น
คือทั้งบ้านอ่ะ
มันคนมันชอบอ่ะมันชอบอ่ะ
มันจะมีกลิ่นของมันนะ
ชอบเราไม่ได้นักสะสมนะเราจะชอบซื้อชอบใส่ชอบอะไรอย่างเงี้ยใส่ถูกๆบ้าง แพงๆบางทีมันก็เทรดขายไปซื้อตัวนั้นตัวนี้บ้างก็ก็ความสุขเรานะใช่
แต่ถ้าคือเราก็ซื้อมาขายไปด้วยใช่ไหม
ก็บ้างนะ
อ่าฮะ
บ้างแต่ส่วนใหญ่มันจะ
ตอนขายไม่เห็นขายได้เลย
ไม่ค่อย ไม่บอกขายขายเงียบๆขายเงียบตลาดมืด
ฮะ
เอาจริงๆเราก็บ่นไปงั้นแหละนะพี่แจงเนาะ
ก็มันคือถ้าอย่างแจ๊ดอะคือบ่นเรื่องนี้มาสักพักแล้วแหละแต่ก็คือตอนนี้ก็เบาลงนะเบาลงกว่าแต่ก่อน
พอเราปลงใช่ไหม
เอออันนั้นก็น่าจะใช่อ่ะคือตอนนี้เริ่มมีแบบโอนเงินให้เองอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ไปซื้อเองอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ต้องเอาหนี้สินมาให้เราอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังไม่รู้นะว่าเหตุการณ์ข้างหน้าอีกสองสามเดือนจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
ถึงขั้นตั้งงบไหมคะว่าได้แค่ในราคานี้
ไม่มี
ไม่ก็อย่างสมมุติว่าไปคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยก็คืออ่ะ
ห้ามเกินกว่านี้
เดี๋ยวนี้มันให้มันให้
ให้ค่าร้องเพลง
เมื่อก่อนไม่เมื่อก่อนไม่ได้ให้
อือหือ
แต่เดี๋ยวนี้ ให้
อือหือ
ให้เป็นแบบว่า สมมุติมีงานนี้มาอ่ะไปพี่บอลใช่ไหมได้เท่านี้อ่ะหั่นคนละครึ่งเอาไป อ่าได้อันนี้มา YouTube มีลูกค้าเข้าให้ไป อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็จะมีเป็นงานงาน
ชีวิตก็เลยดูมีค่ามากขึ้นช่วงนี้ ก็ซื้อก็เต็มที่อ่ะก็จะ
เขาไม่เหลือค่ะเขาไม่เหลือ
ไม่เหลือก็เรารู้อยู่แล้วว่าเมียเราเก็บหมดแล้วมันเก็บไว้ตามนี้เราก็ใช้
ความ
เออใช่ปะล่ะตายเมื่อไหร่ไม่รู้ใช้ชีวิตให้มันมีความสุขอยากทำอะไรก็ทำ
อืมมึงไม่คิดถึงไอ้คนที่อยู่เลยไง
ก็ดูแลกันเองดิก็ปู ทำทำทำให้แล้ว
โอ้
มันจะเรื่องใหญ่ขนาดนี้ไหมพี่แจ๊คแบบโอ้โห
ไม่ได้คิดเลย ก็ยังบอกกัน มีคนโทรมาจะสัมภาษณ์เราก็เลยว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตเลยก็เลยไปลงใน Facebook เอาแล้วก็บอกว่าเนี่ยผมพูดที่นี่ที่เดียวนะมันจะได้ไม่ต้องมาพูดบ่อยอะไรเงี้ยใช่ ครับแต่ก็ขอ ถ้าใครคิดว่าไม่สมควรหรือไม่เหมาะสมขอโทษด้วยเพราะว่าเราเราเล่นกับพ่อค้าแค่สองคนจริงไม่ได้คิดว่ามันจะมาอะไรอย่างนี้ด้วยใช่บางทีเขาคนคนเขาคิดว่าเรา ใช้เงินเกินตัวอะไรอย่างโน่นนี่นั่นแต่จริงมันก็เงินเรานะถ้าจริงผมจะซื้อ ก็เงินผมใช่ปะล่ะ ผมก็หาผมมาเออเดี๋ยวก็มาลำบาก มาลำบากเที่ยวขอเรียอะไร ไม่มีอยู่แล้ว ผมไม่ได้มาขอผมไม่ได้ขอใครเงินก็เงินผมนะถึงผมจะซื้อล้านห้าจริงอะก็เงินผม ตัดออกไปนะเนี่ย
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆทางข่าวสดทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาได้ที่ด้านล่างนี้นะคะ และตอนนี้แฟนๆ Khaosod สามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วนะคะ